กันกับแบรนด์รถยนต์ระดับโลกอย่างเจาะลึกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็การมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพสู่ตลาดที่เฉียบแหลมในการเลือกสินค้าคุณภาพ เพื่อส่งมอบให้กับผู้บริโภค รับการเติบโตอย่างต่อเนื่องของตลาดน้ำมันหล่อลื่นในไทยค่ะ
ครับสาเหตุจริงๆของการเติบโตมันก็เกิดจากการใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนของการผลิตของทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของคาสตอลนะครับที่ต้องบอกว่าเขายึดถือการทำงานอย่างมืออาชีพและนอกจากนี้แล้วคาสตอลเองก็ยังได้พัฒนาแนวทางเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง
ค่ะ ค่ะ
จึงได้มีการร่วมลงมือพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับทีมวิศวกรยานยนต์ของ แบรนด์รถยนต์เนี่ยนะครับระดับโลกอย่างทุ่มเทนะครับทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Castrol Professional เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นมี3ยี่ห้อด้วยกันนะฮะและเป็นที่ยอมรับอย่างมากในตลาดผู้ผลิตรถยนต์แล้วก็ผู้แทนจำหน่ายของผู้ผลิตรถยนต์นั่นก็คือ
ค่ะ Castrol Edge Professional ค่ะนี่เป็นประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนะคะเพื่ออิสระในการขับขี่
ครับ HIV ว่ะฮะเอดตัวเนี้ย
เอดไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเอด EDGE Edge นะคะ
อ๋อ ครับแหมมันหมายถึงประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง
ในการขับขี่ด้วยเทคโนโลยีไทเทเนียม Fluid Strength Technology ค่ะนี่ก็ทำให้ Castrol Edge Professional ตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันเครื่องที่มีความแข็งแรงของฟิล์มน้ำมันค่ะแล้วก็ล้ำสมัยเหนือกว่าน้ำมันเครื่องอื่นๆถึงเกินครึ่งเลยค่ะ 60% ด้วยกันด้วยเทคโนโลยีซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับฟิล์มน้ำมันนะคะลดการเสียดสีของชิ้นส่วนโลหะภายในเครื่องยนต์ในทุกสภาวะการขับขี่เลย
ครับ
ทั้งยังช่วยลดความฝืดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ให้ทำงานได้อย่างสูงสุดนี่แค่ตัวแรกเท่านั้น
แล้วต่อไปเป็นคาสตอน
Magnatec Professional ค่ะอันนี้เป็นโมเลกุลอัจฉริยะ
โอ้โห ครับ
โอ้โห ตื่นเต้นไปกับเขาด้วย <laughs> ปกป้องทันทีตั้งแต่สตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ยึดเกาะกับเครื่องยนต์เหมือนแม่เหล็กเลยทีเดียวนะคะ เพื่อให้การปกป้องเป็นพิเศษอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเกาะติดกับเครื่องยนต์เสมอ เพื่อให้ความพร้อมในการปกป้องเครื่องยนต์และช่วยลดการสึกหรอในขณะอุ่นเครื่องค่ะ นี่ตัวที่ 2
โอ้โห ครับแล้วตัวที่3นี่เป็นไงฮะ
Castrol GTX Professional ค่ะปกป้องการสะสมของตะกอนโคลนและเขม่านะคะแล้วคะเราต้องไปเจออะไรพวกนี้ด้วยเหรอคะอาจารย์
โอ้โห เจอสิก็มันว่าก็มันทำหน้าที่ชะล้างไง
อ๋อ นี่ก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นคอเลสเตอรอลนะคะที่มันไปเกาะหัวใจมนุษย์นี่แหละค่ะ
ใช่
อ๋อ ถึงเข้าใจนะคะ
ครับ
ทำให้เสื่อมประสิทธิภาพ และก็เช่นเดียวกันกับการที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างไร้ประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรพิเศษนี้นะคะจะช่วยป้องกันการเกิดตะกอนโคลนได้สูงกว่า 25% จากมาตรฐาน API ค่ะ รักษาความหนืดได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แม้อุณหภูมิสูง แล้วก็มีสูตรพิเศษในการปกป้องและป้องกันการสึกหรอเพื่อยืดอายุของเครื่องยนต์ด้วย
ครับ ก็ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับมุมมองของคาสตอนนะฮะในด้านธุรกิจนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เรียกว่าเคยเห็นสัมผัสเข้ามานานพอสมควรเหมือนกันตั้งแต่สมัยนู้นนานแล้ว
100 ปีที่ผ่าน
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
<laughs> ก็เห็นเขาย้อนไป100
เดิม
ปี
ด้านธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยตลาดผู้ผลิตรถยนต์แล้วก็ผู้แทนจำหน่ายของผู้ผลิตรถยนต์ของเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คืออย่างเช่นได้คุณสุมิตรนะฮะวัดวาเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่วัดวาอารามนะฮะเป็นวัดวานะนามสกุลนะฮะ
วัดนามสกุลเขาวัดวา
ก็ได้เคยพูดแสดงความเห็นต่อประเด็นดังกล่าวว่าปัจจุบันนี้กลุ่มของตลาดผู้ผลิตรถยนต์แล้วก็ผู้แทนจำหน่ายของผู้ผลิตรถยนต์ในเมืองไทยเนี่ยมีการเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยกลยุทธ์ทางการตลาดและการแข่งขันของแต่ละยี่ห้อชั้นนำในแวดวงการธุรกิจยานยนต์นะครับรวมถึงการขยายตัวของศูนย์บริการระดับพรีเมียม
ค่ะ
ที่มีการมุ่งเน้นให้บริการที่ดีเยี่ยมนะครับรวมถึงเลือกใช้สินค้าคุณภาพให้แก่ลูกค้าก็ทำให้ได้เห็นการเติบโตอย่างเป็นรูปธรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคอสตอนเองเขาก็เล็งเห็นศักยภาพในส่วนดังกล่าวเนี่ยแล้วก็วางแผนเชิงรุกเพื่อมีการเพิ่มสัดส่วนในตลาดกลุ่มนี้แล้วก็เชื่อว่าในปีนี้นะครับคาสตอนโปรเฟชชั่นอลก็จะมีอัตราการเติบโตประมาณคือเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ
ค่ะ
8-10%
อ๋อค่ะ
ทีเดียวครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาจะมีคล้ายๆว่าใครก็ตามที่อยากจะทำธุรกิจ car care
ค่ะ อืม
ธุรกิจ car care เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงล้างรถอะไรอย่างเดียวมันก็จะมีแบบว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆพวกนี้ครับเขาก็จะมี shelf วางสินค้าให้แล้วก็จะทำหน้าร้านทำป้ายทำอะไรขึ้นให้โดยที่ทาง
ค่ะ อ่า ดูแล ค่ะ ค่ะ
ผู้ค้าน้ำมันเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะไปตกแต่งอะไรให้เลยแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรให้เสร็จสรรพเลย
อ่า ค่ะ
แต่ว่ามีข้อแม้ว่า
อืม ว่า
คุณต้องขายน้ำมันของผมอย่างเดียวนะครับ
<laughs> ก็โอเคนะคะแต่ก็โอเคเดี๋ยววันนี้กลับบ้านไปจะไปดื่มคาสตอน
<laughs>
GPX
ฮะ
จะไปดื่ม <laughs> มันจะได้ไปช่วยสลายคอเลสเตอรอลในหัวใจ
อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับคนนะคะอันนี้เอาไปใส่รถนะคะ
<laughs> ก็ ใส่รถฮะใส่รถ
พูดเล่นนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
ครับ
ไปต่อกันกับทาทามอเตอร์กันบ้างดีกว่าค่ะ กับทาทามอเตอร์นะคะ บริษัทร่วมทุนระหว่างทาทามอเตอร์กับทาทาแอฟริกาโฮลดิ้งค่ะ เขาเปิดโรงงานประกอบรถยนต์แห่งใหม่ที่เมืองรอสลินนะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของกรุง พริทอเรียที่แอฟริกาใต้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
การตั้งโรงงานครั้งนี้นี่นะคะ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของการดำเนินงาน แล้วก็ขยายบทบาทของกลุ่มทาทาด้วยค่ะ
จริงๆแล้วถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ยทาทามอเตอร์นี่ใหญ่มากนะเขาอยู่ในอินเดียนะใหญ่แล้วก็มีการลงทุนถึง110ล้านรูปี
ค่ะ อืม ค่ะ ไปยะเฮกันที่แอฟริกาใต้
ใช่ครับถ้าจริงถ้าจะเอาให้เป็นคิดเป็นตรงนั้นจริงเงินไทยก็เป็น110ล้านรูปีกับอีก90รูเดือนกับอีก35รูวันนะฮะประมาณนั้น
<laughs> ค่ะ อืม เงินไทย <laughs> หม่อมขอไม่คิดให้
ก็ ตกแล้วสรุปแล้วก็คือประมาณ77ล้านบาท
อ๋อค่ะ
ครับ ซึ่งในการก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่เนี่ยเขาก็สามารถผลิตรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ตั้งแต่
ค่ะ อืม
4 ตันนะครับไปจนถึง50 ตันเลยทีเดียว
อ๋อ
โดยใช้ชิ้นส่วนที่เป็นแบบกึ่งเขาเรียกน็อกดาวน์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการกำลังการผลิตเนี่ยอยู่ประมาณ 3,650 คันต่อปี
ค่ะ
แล้วก็สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้ในโรงงานแห่งนี้เนี่ยผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 นะครับจาก
ค่ะ บูโรเวริทัสประเทศแอฟริกาใต้
อันนี้มันจะเป็นภาษาอะไรอ่ะ
อ่า
นะฮะกันเอาช่างเหอะนะฮะขณะที่ใช้ในการผลิตรถบรรทุกนะฮะทาทา LPT นะฮะซึ่งเป็นรหัส
ค่ะ
813 แล้วก็ทาทา LPT
เออ
1518 ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็โรงงานผลิตรถยนต์ของทาทามอเตอร์เนี่ยมีพื้นที่อยู่ประมาณ
ค่ะ
34,500 ตารางเมตร
ค่ะ
แล้วก็ระยะเวลาในการก่อสร้างก็ 18 เดือนใช้เครื่องจักรแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยล่าสุดตามมาตรฐานการผลิตรถยนต์ระดับโลกนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดโรงงานแห่งนี้ก็มีศักยภาพในการผลิตรถยนต์จำนวนมากแล้วก็หลากหลายรุ่นพร้อมๆกันเนี่ยนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการในประเทศแอฟริกาใต้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ที่เงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยก็มาจากสถาบันการเงินของแอฟริกาใต้
ค่ะ
แล้วก็งานก่อสร้างและวิศวกรรมก็ดำเนินการโดยบริษัทในประเทศ ส่วนเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์หลักๆนะครับรวมถึงพนักงานเนี่ยของโรงงานก็จัดหามาจากภายในประเทศเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อื
ก็ทำให้คนในประเทศมีงาน
ม ค่ะใช
นะครับ
่
มันก็เหมือนประเทศไทยนี่แหละเหมือนกันแต่ว่า
อืมมีโรงงานแล้วก็มีงาน
ใช่ครับประเทศไทยยังไม่มีโรงงานนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ยังอาศัยการประกอบรถจากโรงงานของทาง
ค่ะ
Mercedes-Benz อยู่
ค่ะ
นะ
และสิ่งหนึ่งนะคะที่กลุ่มทาทาให้ความสำคัญมากที่สุดประการหนึ่งเลยก็คือการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้และพัฒนาแรงงานในแอฟริกาใต้นี่แหละค่ะและกลุ่มทาทาในอินเดียนะคะได้การยอมรับว่าเป็นองค์กรที่มีกระบวนการฝึกอบรมและศูนย์ฝึกอบรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งนะคะทาทามอเตอร์แอฟริกาใต้ก็เลยนำความเชี่ยวชาญนี้เนี่ยมาจัดเป็นโครงการถ่ายทอดทักษะและฝึกงานด้วยความมุ่งมั่นที่จะยกระดับศักยภาพของแรงงานสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่างเครื่องช่างเชื่อมช่างพ่นสีค่ะ
ครับ
อ่า
ไม่น่าเชื่อนะว่าคนประเทศอินเดียเนี่ยมีเก่งเรื่องของไอที
ค่ะ
นะไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ
ใช่ใช่
ทั้งที่ก็มันก็ลำบากกันในภาษาเนี่ย
ค่ะ
เวลานั่นไปเวลาก็นะยาเฮแล้วก็
ใช่
ยาเฮอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้น
จริงจริงแต่อยากรู้ว่าแอฟริกาใต้ส่วนใหญ่เขาใช้รถประเภทไหนยังไงกันนะคะ
คือมันจะต้องเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะทนทรหดอดทนเพราะว่าคิดว่าสภาพพื้นที่แล้วก็
อ๋อสภาพพื้นที่ อืม
แน่นอนครับปัญหาเรื่องความร้อน
ค่ะ
ก็ต้องมี
ทาทาเหมาะเลยนะคะมาเหมาะเลยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหมาะเลยฮะ
ช่วงหน้าค่ะเรามีคำแนะนำเมื่อกี้นี้เราพูดกันถึงการบริการอย่างดีเยี่ยมจากโตโยต้านะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าใครที่เคยไปประสบพบเจอไม่ว่าจะเป็นอู่หรือว่าศูนย์ที่อาจจะเจอไปเจอแบบว่าโชคร้ายหน่อยไปเจอแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์เข้าไปเนี่ยนะคะมีเยอะไหมคะอาจารย์แอบถามได้ไหม
ผมก็ไม่รู้ฮะแต่จะรู้แต่ว่ามีแต่เท่าที่ชีวิตเขาที่เจอมานะครับ
ค่ะ
ก็เจอแต่ผู้หญิงเจ้าเล่ห์ฮะไม่ค่อยได้เจอพวกศูนย์อะไรเจ้าเล่ห์เท่าไหร่ฮะพวกอู่เจ้าเล่ห์ก็ไม่ค่อยได้เจอฮะ
จ้า จ้า วันนี้เดี๋ยวผมจะพากลับเข้าไปที่อู่ดีกว่านะคะ ไปดูกันว่าอู่เจ้าเล่ห์ศูนย์เจ้าเล่ห์ถ้าเจอเข้าไปจะทำยังไงกับเขาดีเนี่ยนะคะและกับ 5 อันดับรถยนต์ค่ะมือ 2 ที่มีผู้คลิกเข้าไปชมมากที่สุดในเว็บไซต์ Taladrod .com เอามาฝากคุณผู้ชมกันวันนี้นะคะพักกันแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจ ที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือ ที่สามารถบรรเทา และต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบ ที่เป็นทั้งกำลังใจและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียม ทั่วไทย โดยกทช ปฏิบัติหน้าที่ กสทช.
รายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก T-News TV SMS ข่าว T-News หรือแม้กระทั่งบริการ T-News Special ถ้ายังไม่พอ หรือยังไม่จุใจ เจอกับข่าวสารที่ลึกได้อีกหนึ่งช่องทาง กับเว็บไซต์ที่เจาะลึกทุกมุมมองข่าว www.tnews.co.th.
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ธนาคารออมสินพร้อมสานเส้นทางสร้างชีวิตเพื่อคุณ
ธนาคารออมสินมีความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อประชาชนทุกระดับ สานต่อนโยบายของรัฐบาล เน้นสินเชื่อเพื่อใช้หมุนเวียนประกอบอาชีพ
ติดตามข่าวสารเพื่อผลประโยชน์พี่น้องประชาชนได้ในรายการล้อมวงคุย ช่วงอยู่อย่างยั่งยืนกับธนาคารออมสิน ทุกวันพุธเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทางทีนิวส์ทีวีและเครือข่ายวิทยุชุมชน 500 สถานี
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง 18 ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ลืมข่าว SMS สั้นๆ แบบเดิมไปได้เลย ไม่ต้องยุ่งยากกับตัวย่ออ่านไม่เข้าใจ ปฏิวัติใหม่ T-News Special ข่าวสารที่มากกว่า ครอบคลุมได้ใจความ ครบทุกประเด็น มีภาพเหตุการณ์จริงประกอบในอัตราที่ไม่แตกต่างจากเดิม ติดต่อ call center 02 525 4226
นี่คือทีมที่มีแฟนบอลกว่า 300 ล้านคนทั่วโลก เป็นแชมป์มากที่สุดทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอล นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โค้ชคนหนึ่งเคยบอกว่า การได้แชมป์ถ้วยแรกอาจได้มาเพราะโชค แต่แชมป์ครั้งต่อไป ไม่ใช่ ถ้ามุ่งมั่นจะเป็นที่หนึ่ง คุณจะเป็นที่หนึ่ง Singha Corporation, a global partner with Manchester United.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ช่วงที่ 2 กับ Auto Today by Ravipolช่วงนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> จะพามารับมือ ถ้าไปเจอแบบช่างตามอู่หรือตามศูนย์ที่เราเรียกว่าช่างเจ้าเล่ห์เนี่ยนะคะ
อ่า
ไม่ว่าคุณเองค่ะจะมีความรู้เรื่องของช่าง หรือว่าสามารถที่จะซ่อมรถเองได้แต่ถ้าหากว่าการเผชิญหน้ากับอู่หรือว่า
อืม
dealer เนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยประสบการณ์ แล้วก็ความรู้อยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าการนำรถเข้าไปในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ เราตั้งใจจะเสียเงินให้น้อยที่สุดถูกไหมถ้าฟรีได้ยิ่งดีเลยเนี่ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่พวกช่างเขาอธิบายปัญหาของรถของเราให้ฟังว่าเป็นยังไงยังไง ต้องแก้ตรงไหนยังไงเงินเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ตรงนี้แหละพยายามฟังให้ชัดเจนแล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของอู่หรือว่าศูนย์เจ้าเล่ห์นั่นเอง
อืม
แต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ล่ะคะอาจารย์ถ้าเจอเข้ามาจริง ๆ จะต้องทำยังไงดี
ครับแต่ว่าภาพที่เราเอาประกอบนั้นก็ไม่ได้หมายถึงรูปร่างหน้าตาของช่างที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนะครับนั่นก็คือไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์นะฮะ
ค่ะ คนนี้ไม่ใช่ ค่ะ
เพียงแต่ว่าโอเคให้เราเห็นว่าเสื้อผ้าหน้าหมวกของเขา
ค่ะ
มันแสดงบ่งบอกถึงความเป็นช่างเท่านั้นเองนะฮะเพื่อจะให้มันประกอบรู้เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ถ้าเกิดไปเอาลูกคนไทยมานี่เป็นเรื่องนะ <laughs> ครับ
โดนฟ้องอีก
โดนฟ้องนะฮะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าไอ้เรื่องของน้ำยาเนี่ยสำคัญเรื่อง
อันเนี้ยได้ยินบ่อย
น้ำยาสารพัดน้ำยานะฮะ
น้ำยา ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่มันคงจะไม่มีน้ำยาล้างจานเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็
หรือน้ำยาขนมจีนนี่ก็ไม่ใช่นะคะ
อะไรมันไม่ใช่นะ แล้วก็การบริการพิเศษเนี่ยที่มีที่อยู่นอกเหนือไปจากตารางการดูแลปกตินะครับ
อืม
ที่ คุณผู้ชมนะอาจจะได้เจอกับอู่หรือว่าศูนย์บริการบางที่เนี่ย
ค่ะ
ช่างพวกนี้บางทีไม่บอกนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ากว่าจะคือมันน่าจะบอกกันไว้ก่อนนะตามหลัก
อืมค่ะ
แต่ว่าก็เพื่ออะไรเพื่อ
จะได้รู้อืมใช่ใช่
เราจะได้ยินยอมหรือไม่ยินยอมอะไรทำนองนั้น พอที่จะทวงถามก็มักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นมาตรฐานครับมาตรฐานของทางศูนย์เรานะครับ
อืม อืม
นั่นก็คือถ้าพูดกันไปแล้วไอ้คำว่ามาตรฐานทางศูนย์เนี่ยเป็นคำพูดที่ไพเราะเพราะพริ้งนะฮะโดยการอ้างมาตรฐานของศูนย์
ค่ะ ค่ะ
แต่เอาที่จริงแล้วก็คือการรีดเงิน ของศูนย์บริการหรือว่าอู่รถยนต์ที่ไม่มีจรรยาบรรณนั่นเอง
อืม ค่ะ
นะ
อืม
ถ้าแปลกมานะฮะ